สวัสดีค่ะ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ภายใต้การบริหารงานของนางสาวดารุณีวัดแก้ว นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้ดำเนินกิจกรรมในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอำเภอลำลูกกาได้จัดการประชุมเคลื่อนที่ ในครั้งนี้ได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ณ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ชั้น สี่ ห้องประชุมบัวแก้ว โดยนายสมชายตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ตำรวจลำลูกกา เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าลำลูกกา โดยได้แจ้งถึงปัญหาภายในเขตลำลูกกา โดยเฉพาะเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และการจราจรที่ติดขัดเพื่อหาวิธีป้องกัน ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้เข้าร่วมประชุม เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้นำถุงยังชีพมอบให้ผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ โดยบริเวณหมู่บ้านพรร่มเย็น ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล และคณะประธานกรรมการหมู่บ้าน ได้ให้กำลังใจแก่ผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โดยสำนักปลัด สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกองขยะที่มีผู้ลักลอบนำมาทิ้งในเขตพื้นที่ ทำให้ประชาชนในชุมชนได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและหาแนวทางแก้ไขให้กับชุมชน ทั้งนี้ได้ดูชุมชนตัวอย่างทำวัสดุเหลือใช้มาแปรรูป เพิ่มรายได้จากการนำความรู้ที่ทางเทศบาลได้แนะนำเรื่องขยะอินทรีย์ประยุกต์และปรับใช้ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว จัดกิจกรรม คิกออฟ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยนายสมชายตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา ประธานในพิธี และนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ผู้กล่าวรายงาน พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล กลุ่มอปพล อสม คณะกรรมการหมู่บ้าน และโรงเรียนเอกชนภายในเขตพื้นที่ ได้เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้ นายอำเภอลำลูกกาได้มอบหน้ากากอนามัย และปล่อยขบวนรณรงค์ในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยใจ ครั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการ พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และเยี่ยมชมชุมชนตัวอย่าง ได้ทำวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปเพิ่มรายได้ จากการนำความรู้ที่ทางเทศบาลได้แนะนำเรื่องขยะอินทรีย์ ประยุกต์และปรับใช้ ณ ชุมชนริมคลองหมู่ สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โดยกองการศึกษา จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลลำสามแก้วเกม ครั้งที่ สิบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธ โดยนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ประธานในพิธี พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ผู้กล่าวรายงาน รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกิจกรรมภายในงาน ได้มีเดินขบวนพาเหรดของคณะสีต่างๆ การแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ ฟุตบอล และกีฬาประเภทอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างการกล้าแสดงออก ทักษะทางด้านกีฬาของเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาล
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว เทศบาลเมืองคูคต และมูลนิธิซอยด็อก โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรมทำหมันสุนัขในเขตพื้นที่ตำบลคูคต เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โดยกองสวัสดิการสังคม ได้จัดโครงการฝึกอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานกลุ่มสตรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่มสตรี ได้ร่วมโครงการฝึกอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานกลุ่มสตรี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมที่ฝึกกิจกรรมที่หนึ่ง ฝึกอบรมการปรับพฤติกรรมสุขภาพ ลดการเกิดโรค ณ ห้องประชุมบัวแก้ว
ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โดยกองสวัสดิการสังคม ได้จัดโครงการทบทวนและจัดทำแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว พร้อมคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ประธานชุมชน ได้ร่วมจัดทำแผนทั้งสามเขต ได้มีการเสนอการจัดทำแผนที่คณะกรรมการชุมชนได้จัดเรียงความสำคัญ เพื่อที่จะให้ทางเทศบาลได้ดึงเอาแผนแต่ละชุมชนเข้าเทศบัญญัติต่อไป ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองลำสามแก้ว โดยกองสวัสดิการสังคม ประสานให้ความช่วยเหลือประชาชน ภายในเขตพื้นที่ โดยมีการช่วยเหลือดังต่อไปนี้ ส่งมอบไม้เท้าขาวให้แก่คนพิการทางการมองเห็น ตามที่ได้รับการจัดสรรจากจังหวัดปทุมธานี ณ ชุมชนอยู่เจริญ ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปทุมธานี ลงเยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบาง จำนวน สิบแปด ราย ในพื้นที่เขตหนึ่ง เขตสอง และเขตสามของเทศบาล ที่ขอความช่วยเหลือผ่านเทศบาล และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปทุมธานี เก็บข้อมูลบ้านคนพิการชุมชนริเวอร์พาร์ค และชุมชนแอร์วิลล่า เพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติเงินซ่อมแซมบ้านคนพิการต่อไป ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยเจ้าหน้าที่การแพทย์ฉุกเฉินดำเนินการช่วยเหลือประชาชนตามเคสที่ได้ประสบเหตุ และเคสที่ขอความช่วยเหลือภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กองช่างได้ปฏิบัติงานด้านสาธารณูปโภคของเจ้าหน้าที่กองช่าง อาทิเช่น งานบริการปรับปรุงภูมิทัศน์ งานซ่อมแซมถนนและฝาท่อ งานซ่อมแซมไฟสาธารณะ งานบริการด้านลอกท่อและดูดโคลนเลน และตรวจสอบโครงการปรับปรุงถนนภายในเขตพื้นที่ ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ออกปฏิบัติงานด้านการบริการประชาชนตามชุมชน ที่ได้ประสานขอความช่วยเหลือภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้ว อาทิเช่น งานด้านกล้อง ซี ซี ที วี งานบริการด้านการจับสัตว์มีพิษ ช่วยเหลือเคสไฟไหม้ภายในเขตพื้นที่ และเคสช่วยเหลือนอกพื้นที่ ขอจบการรายงานกิจกรรมเทศบาลเมืองลำสามแก้วไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายงานกิจกรรมครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ